Gott, oh Gott, oh Gott. คุณเลดี้เอา
สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเฮา คือเก่าเหมือนเดิมเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สิบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วก็สิ พาซุมเจ้ามาปั่นจักรยานเลาะเล่นแถวนี้ล่ะค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้า Summer ของประเทศเยอรมนีเด้อค่ะเด้อ เป็นช่วงหน้า Summer ของปีที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ ปี 2020 จะไปเบิ่งนำกันค่ะว่าข้อยสิพาไปเลาะเบิ่งหยังมื้อนี้ ไปไปไปนำกันเฮาบัดนี้ค่ะ เชิญจ้ะ เชิญสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ไปไปไป
Aber jetzt sind die ganzen Bros.
Und das Ding ist halt auch, das sind ja, das sind
โอ้ยแดดบ่มีจ้ะพี่น้อง ภาพมืดแน่จักหน่อยบ่มืดแน่จักหน่อยละมืดหลายเติบพุ่นละ มันบ่มีแดดจ้ะ เมื่อเช้านี่ก็ฝนตกหัวแต่เช้า จักเขาเล่นหยังกันดอกเขาก็บ่รู้จักชื่อกีฬา เป็นตาม่วนดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กีฬาสำหรับ คนมีร่างกายแข็งแรงวัยรุ่นเขาเล่นกันละเนาะเฒ่าๆคือเฮาคือสิได้จะ นั่งเบิ่งจั่งซี้ล่ะ โอ้เด็กน้อยก็มีแต่นั้นน่ะนี่น้อยนี่น้อยแหม ไม่ใช่เก่งแท้ล่ะโอ้ย ไม่เก่งเนาะโอ้อันนี้แฮ่งแม่ยิงอะแม่ยิงเนี่ยแม่ยิงคนเนี่ย โอ้พุ่นน่ะ เบ้อเขาท่าเว้ย เขาฮ้องซื้อกีฬาหยังล่ะพุ่นน่ะ อันเป็ดเพิ่นก็อยากมาเบิ่งนำเขาเด้เพิ่นก็ได้ฮ้องกาบกาบกาบอยู่นั่นแม่กับลูก ตามหาพ่อว่าฮ้องเก็บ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 อยู่หั่นโอ้ยตามหาลูกเลยตามหาลูก พ้อกันแล้ว โอ้เป็นตาม่วนแน่นอนจ้ะเนาะ แต่เฒ่าๆคือเฮานี่คือจั่งนั่งเบิ่งอยู่ นั่งเบิ่งซื่อๆได้ ไปเล่นคือเขาคือสิเล่นบ่ได้ดอก บ่แม่นคือสิเล่นบ่ได้ดอก จะเล่นบ่ได้เลยล่ะ โอ้ เขามัก ฝรั่งเขามักกีฬาท้าทายเนาะ เออ พุ้นน่ะ เป็ดน้อยสอง แม่กับลูกสามตัวนี้ก็มาเบิ่งเขาเล่นกีฬาพร้อมได้ละว่า ที่รัก flower this flower ป๊าด คือลมแรงแท้มื้อนี้พี่น้อง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาหม่องเก่าอีกแล้ว เห็นแดดออกดีมื้อนี้ก็เลยมาถ่ายอีกแล้ว อันนี้ต่อจากแดด ป๊าด ลมก็แฮง อุ๊ย เบบี้ที่รัก กอด โอ้ กอด โอ้ กอด คุณเลดี้เอา โอ้ กอด โอ้ย ลมแฮงขนาด แดดออกดีดีเลย